แล้ววันนี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ใช่แล้วค่ะเมื่อเช้านี้เลยค่ะก็ได้เลิกษ์ดีงามดีแล้วก็กำลังจะย้ายเข้าแล้วค่ะ
หลังนี้นี่คืออยู่ตรงไหนยังไงคะ
อยู่แถวเดิมเลยวัชรพลโซนยอดฮิต <chuckles> ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อบ้าน
ก็คือเหมือนอยากขยับขยายด้วยอะค่ะบ้านเก่าคือแบบเก็บของไม่พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่ออยากได้บ้านที่แบบมีบริเวณมีสวนเอาไว้เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแถวแถวบ้านเก่านั่นแหละแล้วก็เจอหลังนี้ก็ถูกใจก็เลย เป็นหนี้จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงาน
หลังนี้ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
ค่ะ 10กว่า ค่ะ
มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลย
รู้
ล้วนๆค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยแบบสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่แล้ว
ก็ดีใจนะภูมิใจคือท่านก็บอกทุกวันแหละโอ๊ยดีใจแบบได้บ้านใหม่แล้วแล้วก็อวยพรทุกวันนะคะอืม
วันนี้ได้ทำอะไรทำบุญเลี้ยงพระอะไรยังไงบ้าง
เออเป็นอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้แบบมีพิธีเลี้ยงพระอะไรอืม
ตอนนี้ลงทุนเยอะนี่ต้องโหมงานหนักมากกว่าเดิมไหมคะ
หนักค่ะ <chuckles> ก็ยังแบบงาน7 วันอยู่ค่ะอืม
พี่เวียมีส่งของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้พิเศษไหม
<chuckles> ยังไม่มีค่ะ <chuckles>
มีโทรมาแสดงความยินดีอะไร
ก็ยังค่ะไม่ได้คุย <chuckles>
ไม่ได้คุย
อืม
งั้นแอบถามเรื่องถ่ายแบบนิดนึงกับพี่ใหญ่อมาตย์เนอะลุคเซ็กซี่เลยทีเดียว
ค่ะ ก็มันเป็นแบบธีม healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ muscle ก็คือเหมือนถ่ายแบบแล้วดูออกมาสุขภาพดีมากกว่าค่ะก็พี่ใหญ่เชื่อมือพี่ใหญ่อยู่แล้วมันไม่ได้แบบเซ็กซี่เกินไปอะไรอย่างงี้อยู่แล้วพี่ใหญ่เขาช่วยดูช่วยอะไรให้อยู่แล้วก็ดีนะคะภาพออกมาสวยชอบถูกใจ
กระแสแฟนคลับว่ายังไงบ้างเอ่ยก็มีแบบเอ๊ะเซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างงี้
ไม่มีนะคะส่วนมากก็บอกว่าชอบแล้วก็แบบกำลังดีอะค่ะอืม
ตัวเราล่ะคะมีสนใจไหมคะในเรื่องของงานเซ็กซี่อย่างเงี้ยเราแบบได้ลอง
โอ้ย <chuckles> ยังค่ะคงยังหรอกเพราะว่าอันนี้มันคือเป็นการถ่ายแบบมีธีมด้วยมันก็เป็นแบบธีมแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยโอเคแต่ถ้าไปถึงขั้นเซ็กซี่เลยคงยังค่ะอืม
แบบนี้แล้ว เห็นภาพของรุ่นพี่ของเพื่อนๆแล้วเป็นยังไงบ้างแซ่บไหม
โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บกันทุกคนเลยภาพก็สวยสวยทุกคนเลยอะค่ะอืม
ตัวเรานี่คือยังน้อยแบบไม่โชว์อะไร
<laughs> โชว์หลัง <chuckles> โชว์หลังค่ะ <chuckles>
แต่ของพี่เวียว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ของพี่เวียนี่
ได้ดูไหม
ก็ได้เห็นจากไอจีพี่ใหญ่แหละค่ะก็ภาพสวยดีค่ะอืม
เป็นไงบ้างคะเห็นแล้ว ตกใจไหม
<chuckles> ก็ไม่ได้ตกใจอะไรก็ปกติเฉยๆค่ะ
สาวๆอิจฉาเบลล่าทั่วเมืองเนี้
<chuckles> โอ้ยอิจฉาเราทำไม <chuckles> ค่ะ
เหมือนว่าแบบคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเรามีได้เห็นคอมเมนต์แบบแรงๆเลย
วิจารณ์เรื่องวิจารณ์ของใครไม่เห็นไม่ได้ดูเลยค่ะ ได้ดูแต่แบบ feedback ของตัวเอง อืม
ถามถึงอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าไปถ่ายรูปกับอาปินแล้วอาปินก็แซวคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปลงละครเรื่องเจ็ดวันไหนหรือเปล่า
อ๋อความจริงแล้วคือวันนั้นเขาไปเซ็นสัญญาช่องแล้วบังเอิญแบบได้เจออาปิ่นพอดีอาปิ่นก็เลยแบบเรียกมาถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ได้มีละครอะไรอย่างนี้ด้วย
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง7 วันอยู่เลยยังไม่มีคิวให้ค่ะอืม
อาปิ่นมีได้จีบจีบไหมคะจีบไว้ก่อนนะ
ก็คือคุยกันกับอาปิ่นตลอดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เวลาอาปิ่นแบบเอ้ยอยากให้เล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบแอบกระซิบมาแต่ก็คือคิวมันก็คือต้องตามทางช่องอยู่แล้วอะค่ะว่าไปลงเรื่องไหนได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังไม่มีนะเรื่องนี้
ยังค่ะยังไม่มี
อะไร